สวัสดีค่ะกลับมาพบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้มิสโมสิพาเพื่อนๆมาห่อแผ่นตาข่ายไม้ไผ่เนาะค่ะเนาะแผ่น net bamboo ของเรานี่เนาะค่ะเนาะว่ามีวิธีการห่อในลักษณะใด ก่อนที่เราสิเอาไปใช้งานในการทำซูชิเนาะค่ะเนาะ <coughs> มามิสโมสิพาห่อจ้ะอันดับแรก เราก็ต้องมีแผ่นฟิล์มค่ะแผ่นฟิล์มมาวางไว้เนาะค่ะเนาะถึงแผ่นฟิล์ม แล้วก็ ห่อแผ่นฟิล์มขึ้นข้างบนจ้า แล้วก็ม้วนค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ จัดแผ่นฟิล์มให้เป็นระเบียบค่ะ ก็พับขึ้นอีกจ้ารอบนึง ดึงแผ่นฟิล์มให้ตึงค่ะ สาเหตุที่มิสโมเอาศอกมาทาบไว้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามิสโมสิ บ่ให้ แผ่นไม้ไผ่เฮานี่มันเคลื่อนเนาะค่ะ โอเคบ่ เอามีดตัดค่ะ มีดกรีดแผ่นฟิล์มข้างบน ทบลงมาค่ะ รูดเบาๆค่ะ ตัดออก กรีดออกค่ะบ่ให้มันใหญ่เทอะทะจนเกินไปเนาะค่ะ เห็นไหม พับลงมาค่ะ กรีดตรงนี้นิดนึงค่ะ พับลงมา ข้างในมีลมแม่นบ่ค่ะมีฟองอากาศ ใส่มีดจิ้มรูอยู่นิดนึงแล้วค่ะเนาะ จิ้มพอลมออกไหมค่ะ แล้วเราก็พับลมออกค่ะ ไล่ลมออก ไล่ลมออก ง่ายไหมคะกับอุปกรณ์การทำซูชิของมิสโม เฮ็ดง่ายๆจ้าว่าแต่เรารู้เทคนิครู้หลักการทำเนาะจ้ารู้วิธีการพันเนาะค่ะเนาะอันนี้มิสโมก็เอามาถ่ายทอดเอามาโชว์ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเพื่อเพื่อนๆสิได้พับเป็นเนาะค่ะเนาะบางคนอาจสิพับบ่เป็นบ่รู้วิธีการพับเนาะจ้าบ่รู้วิธีการพันนี่จ้าอันนี้แบบบางนะคะเดี๋ยวมิสโมสิเฮ็ดให้อีกแบบหนึ่งค่ะเฮ็ดให้เบิ่งอีกแบบหนึ่งแบบหนึ่งสิเป็นแบบหนาจ้า ดึงแผ่นฟิล์มออกมาเหมือนเดิมค่ะ ดึงแผ่นฟิล์มออกมา วางแผ่นไม้ไผ่ลงไปค่ะ net bamboo ปิดแผ่นฟิล์มค่ะ เอาลงมาตรงนี้นะคะ พันขึ้นไปค่ะ เห็นบ่จ้า มิสโมใส่แขนศอก เพื่อที่แขนศอกสิบ่ได้ ไม้ bamboo สิบ่ได้เคลื่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้มิสโมสิเฮ็ดหลายๆรอบเนาะค่ะ เพราะว่ามันสิได้หนาจ้ะ จัดทรง ทบขึ้นไปหลายๆรอบจ้ะ อันนี้แล้วแต่ความพอใจของเราเนาะค่ะเนาะว่าเราสิเอากี่รอบ หรือว่าเอาแน่น หรือว่าเอาหนาขนาดใดจ้ะ ทบขึ้นไป เดี๋ยวมิสโมเอารอบสุดท้ายแล้วจ้ะ โอเค เอาหนาหนาระยะหนึ่งอะจ้ะ เพราะว่าอันนี้คันเราสิพับมาเลยนี่ คือมันหนาจนเกินไปเนาะค่ะ มันบ่ติด แผ่นฟิล์มมันหนาจนเกินไป มิสโมก็สิตัดออกจ้ะ กรีดออกเนาะค่ะ กรีดออก เห็นบ่จ้ะ ถ้าเกิดหามาแปะตรงนี้เลย คือมันหนาเกินไปจ้ะ กรีดออก ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงลงมา อันนี้เริ่มใหม่เนาะค่ะ อีกรอบนึง โอเค เอาข้อศอกทับไว้จ้ะ เพื่อบ่ให้แผ่นไม้ไผ่เฮามันเคลื่อน เห็นบ่จ้ะ ได้มาแล้ว พับกรีดจ้ะ กรีดเหมือนเดิมค่ะ บ่ให้มันยาวจนเกินไป บ่จ้ะ มิสโมกรีด ก็พับเข้ามาค่ะ พับง่ายๆจ้ะ อันนี้ก็คือกันจ้ะ เอานิ้วกรีดลงไป แล้วก็พับขึ้นมา เสร็จสิ้นค่ะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ เห็นว่ามันเป็นลมโป่ง อากาศบ่มีหม้องออก ทำเหมือนเดิมค่ะ มีดเจาะ เจาะรู เจาะให้อากาศเขาออกมาได้เนาะค่ะเนาะ ไล่ลมออกจ้ะ โอเคมาเบิ่งผลลัพธ์จ้ะ มาดูผลลัพธ์ของเรานะคะ นี่จ้ะ ความแตกต่าง อันนี้สิห่อบางจ้ะ ห่อบางแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ผู้ถนัดเนาะจ้ะ อันนี้สิห่อหนาหนานี่การเคลื่อนไหวของไม้นี่ บ่ขาดง่ายเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้สำหรับคนมือเบาจ้ะแต่มิสโมเป็นคนมือหนักมิสโมสิเลือกใช้อย่างที่สองนี่จ้ะ พับเก็บค่ะ เก็บไว้เนาะจ้ะโอเคมิสโมกะพับไว้ให้เพื่อนๆกะเช้าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะกะเช้านี่ เพื่อนๆเพื่อนๆกะเช้าทำงานเร่งด่วนเนาะค่ะเร่งรีบชั่วโมงเร่งรีบบ่มีเวลาอาจสิบ่มีเวลาหรือว่าอาจสิเสียเวลาพับ ยามมิสโมมีเวลามิสโมก็สิพับไว้ให้เพื่อนๆกะเช้าค่ะโอเคค่ะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วจ้าบ๊ายบาย